ถ้าพูดกันถึงเรื่องความเร็วแล้วล่ะก็ ยังไงนี่ก็คือ topic ที่ทุกคนมักจะหยิบยกมาพูดกันถึงอยู่เสมอ อย่างเช่น ในปีที่ผ่านมา ใครเป็นแข้งที่เร็วที่สุดในปีนั้นๆ แต่ว่านะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลปัจจุบันอย่าง 2023-2024 ก็ได้เกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อขึ้นครับ เพราะใน top 5 สำหรับแข้งที่วิ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนั้น เกิดขึ้นในซีซั่นปัจจุบันทั้งหมดเลยถึง 4 อันดับ เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นแห่งความเร็วสุดๆ และก่อนที่เราจะมาเข้า top 5 กันนั้น เราก็จะมีอันดับ 10-6 มาให้ดูกันก่อนครับ อันดับที่ 10 อามาดู โอนาน่า สโมสรเอเวอร์ตัน ความเร็วที่ 36.65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเกมเจอลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2023 อันดับที่ 9 แอนโทนี กอร์ดอน สโมสร นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ความเร็ว 36.68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเกมที่เจอเบอร์ลีเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2023 อันดับที่ 8 แบรนแนน จอห์นสัน สโมสร นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ความเร็ว 36.70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2023 อันดับที่ 7 อันโตนิโอ รูดิเกอร์ สโมสร เชลซี ความเร็ว 36.72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเกมที่เจอไบรตัน เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2021 และอันดับที่ 6 ดาราโอเช สโมสร เบอร์ลี่ ความเร็ว 36.73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเกมเจอคริสตัลพาเลสเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2023 จากนี้ไปเราก็จะมาต่อกันที่ top 5 กันนะครับ อันดับที่ 5 โดมินิก โซโบสไล สโมสรลิเวอร์พูล ความเร็ว 36.76 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตัน มิดฟิลด์สัญชาติฮังการีนั้นถือว่าเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญที่กำลังพาหงแดงอยู่บนตำแหน่งจ่าฝูง ด้วยคุณสมบัติของมิดฟิลด์ที่ครบเครื่อง ทั้งการจ่ายบอล การยิงที่ทรงพลัง ความแข็งแกร่ง รวมไปถึงความรวดเร็วที่จัดจ้าน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ความทุ่มเทในการเล่นที่วิ่งเต็มหลอดใส่สุดตลอด 90 นาที เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้โซโบเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจสาวกเดอะค็อปได้อย่างรวดเร็ว อันดับที่ 4 เปโดร เนโต สโมสร วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ส ความเร็ว 36.86 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คืออีกแข้งคนสำคัญที่วูฟจะขาดไปไม่ได้ จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับลูตันทาวน์ ปีกสัญชาติโปรตุเกสได้ใช้ความเร็วพร้อมด้วยการเบียดแย่งบอลกับทอมล็อกเยอร์ กัปตันทีมของลูตันทาวน์ก่อนที่จะจบสกอร์อย่างสวยงาม อันดับที่ 3 ชิโรซี ออกเบเน่ สโมสรลูตันทาวน์ความเร็ว 36.93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เป็นอีกเรื่องน่ายินดีของลูตัน หลังจากที่พวกเขาหลุดออกมาจากโซนตกชั้นในตอนนี้ โดยปีกวัย 26 ปีสัญชาติไอริช ได้ใช้สปีดจัดจ้านในการวิ่งแซงเหล่าบรรดาแข้งของฟูแล่ม ทั้งนี้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ เราก็คงต้องมาส่งแรงเชียร์ให้น้องใหม่อย่างพวกเขา สามารถอยู่รอดบนสังเวียนแดนผู้ดีให้ได้ อันดับที่ 2 ไคล์ วอลเกอร์ คนดีคนเดิม สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ความเร็ว 37.31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แหม ถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วแล้วก็ แบ็คขวาตัวโหดอย่างวอลเกอร์ ยังไงก็ต้องถูกพูดถึงอยู่แล้ว รวมถึงการจัดอันดับด้วย ด้วยความเร็ว 37.31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาได้ทำไว้ในเกมที่บุกไปเยือนเอเวอร์ตันช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเคยเป็นสถิติเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แต่มันไม่ธรรมดาเลย เพราะนี่คือความเร็วที่เขาทำไว้ในวัย 33 ปี และถ้าดูจากฟอร์มหรือสภาพร่างกายโดยรวมแล้ว แบ็คขวาสัญชาติอังกฤษรายนี้ น่าจะยืนระยะบนเวทีระดับสูงได้อีกนานแน่นอน และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 นั่นก็คือ มิกกี้ ฟานเดอร์เฟน สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ ความเร็ว 37.38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเกินคาดเหมือนกัน เนื่องจากเซนเตอร์แบ็กรายนี้มีส่วนสูงมากถึง 193 เซนติเมตร แต่กลับมีความเร็วที่น่าทึ่ง โดยการทำลายสถิติตลอดกาลเกิดขึ้นในเกมที่ไก่เดือยทอง เปิดบ้านคว้าชัยจากเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันที่ 31 มกราคม จากจังหวะที่เขาวิ่งกวดวิ่งไล่ตามคีลูอิสพอตเตอร์ปีกของเบรนท์ฟอร์ด เซนเตอร์แบ็กจากฮอลแลนด์ก็ก้าวเข้ามาเป็นกำลังหลักคนใหม่ของสเปอร์ในซีซั่นนี้ และสามารถครองตำแหน่งตัวจริงได้ในระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากผลงานการคุมเกมรับและการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่ง จนทำให้สเปอร์เป็นทีมที่ลุ้นพื้นที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเต็มตัว ถือว่าเป็นดีลหนึ่งในซีซั่นนี้ที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับท็อป 5 แข้งที่วิ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าแห่งลมกรดเหล่านี้กันบ้าง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรา แวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ